สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้จะมา unbox เกมนี้กัน อันนี้ได้รางวัลมาจากร้านมินบุ๊กดีใจมาก <laughs> ก็มีนี่ครับอันนี้ซื้อเพิ่มมาซองรู้สึกมันจะเป็นไซส์ V เพราะว่ามันจะเล็กกว่าไอ้ไซส์ปกตินิดนึงแล้วก็นี่คือเกมของเราที่ได้รางวัลมา Soviet Kitchen มาแล้ว Soviet Kitchen แปลไทย กล่องสีสันแสบตามาก กล่องเล็กนิดเดียว เท่าใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียว โอเค ออกมาแล้ว Soviet Kitchen ก็มีอะไรเนี่ย คู่มือการเล่น แล้วกี่หน้าได้ ไม่ถึง10หน้า บางๆ แล้วก็ โอ้อันนี้เป็นตอน ตอนที่1ตอนที่2ตอน3ตอน4ตอน5มี5ตอน ก็ตอน1ก็การ์ดเยอะหน่อย ตอน2ตอน3ตอน4ตอน5ก็การ์ดนิดเดียว ก็แอบดูข้างในดิ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวก็ดูตอน1กันหน่อยมันต้องโหลดแอปมาเล่นนะฮะเกมนี้ แล้วตกเกมมันก็จะเป็นเกมผสมสีอะทำอาหารมันก็จะมีสีของวัตถุดิบ แล้วมันก็จะมีสีของออเดอร์ แล้วเราก็ต้องเอาวัตถุดิบเนี่ยมาผสมสีกันให้ตรงตามออเดอร์ที่ ที่เขาต้องการ ซึ่ง ด้านหลังการ์ดมันจะมี QR code อยู่ เวลาเล่นมันก็จะเล่นกับโทรศัพท์ สมมุติโจทย์มาผสมสีว่าเนี่ยจะต้องมีอาหารสีเหลืองนะ เราก็ต้องหาการ์ดประมาณว่าเนี่ยเอาสีเขียวกับสีแดงมาผสมกันให้มันได้สีเหลือง แล้วทีนี้เวลาเล่นก็คือเนี่ยเอาการ์ดเอาอันนี้เป็นการ์ดโบไม่มีอะไร เอาการ์ดมาแล้วก็เอามาตั้งบนโทรศัพท์โทรศัพท์มันก็จะสแกน โอเค ก็มีเท่านี้เองไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวค่อย มาทดลองเล่นกันดู ก็ผู้สนับสนุนนะ มินบุ๊ก ที่ได้รับรางวัลมาขอบคุณมาก หลังจากทดลองเล่นกับลูกไป ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ จะพบว่าเกมนี้มัน เล่นง่ายมากเลยก็แค่ ผสมสีให้ได้ตามที่เขากำหนด แต่ว่าพอเล่นจริงแล้วอ่ะ นอกจากจะผสมสีให้ได้ตามที่กำหนดแล้วอ่ะมันจะมีค่าสารพิษด้วย ซึ่งไอ้ค่าสารพิษเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกินระดับจะทำให้ คนกินอ่ะตาย แล้วทีเนี้ย แทนที่เกมมันจะเล่นแค่ง่ายๆมันก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยบางทีอ่ะเรา ผสมสีแล้วมัน เนี่ยได้ตามที่โจทย์กำหนดแต่ว่าค่าสารพิษมันเยอะไปบางทีเราก็ต้องยอมที่จะเอา สีที่มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ว่าค่าสารพิษมันน้อยหรือไม่มีค่าสารพิษเลยเพื่อที่ว่าลูกค้าของเราที่กินแล้วจะได้ไม่ตาย มันก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าเราต้องมาคอยพะวงกับค่าสารพิษ แล้วก็ นอกจากนี้การ์ดบางใบอ่ะมันจะมี ความสามารถด้วย เนี่ยอยู่ข้างล่างเหมือนกับวอดก้านี้ก็ทำให้ มันไม่มีสีแล้วก็ลดสารพิษด้วย หีบเพลงก็จะเล่นแล้วก็สามารถส่งการ์ดไปให้เพื่อนที่อยู่ข้างๆได้อันนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางที เราไม่มีการ์ดสีนี้หรือว่าเราจะใช้ท่าไม้ตายที่เป็นแบบค้อนบกเคียว แต่ว่าค้อนบกเคียวนี้มันก็เป็นกิมมิคนิดนึงก็คือเกมนี้เป็นเกมโซเวียตใช่ไหมแล้วก็สัญลักษณ์โซเวียตเป็นค้อนกับเคียวถ้าเกิดใช้ค้อนกับเคียว มันก็จะทำให้อาหารจานนั้นสำเร็จ ไปเลยอ่ะค้อนกับเคียวหายไปไหนเนี่ยมันไม่รู้หายไปไหนละ เราก็จะมีระเบิดระเบิดก็ จะทำให้ สีที่ใส่ไปหลังระเบิดอ่ะมันจะไม่มีผล มันก็ แล้วนอกจากนี้นะไอเนี่ยมันเป็นแค่กล่องแรกเอ้ยไม่ใช่แค่ด่านแรกมันจะมีเนี่ย ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5ซึ่งมันจะมีการ์ดเพิ่มมาอีกซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นการ์ดอะไรบ้างซึ่งก็ยังไม่ได้เล่นทีก็ยังไม่ spoil นะ ก็สรุปว่าเป็นเกมที่เล่นง่าย สอนง่าย แล้วก็ สนุกเพลินๆ เล่นกันขำๆ หลายๆ คนนี้คงจะฮากันน่าดูเพราะบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยแค่สีสองสีผสมกันทำไมมันจะยาก แต่คือแบบสีเดียวกัน แต่บางทีมันมีหลายเฉดไง เนี่ยแบบสีส้มส้มแบบส้มส้มเข้มส้มอ่อน แล้วก็เกมเนี่ยเรา สามารถพูดคุยกันได้หมดเลย ว่าเรามีอะไรสำคัญที่สุดก็คือห้ามเปิดการ์ดให้เพื่อนดูแค่นั้นเอง ก็บอกไปเลยเนี่ยเฮ้ยเรามีส้มแบบส้มๆเลยนะส้มส้มเข้มส้มอ่อนอะไรเงี้ยหรือบางทีก็บอกเฮ้ยเรามีเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อน ใครลงก่อนลงหลังอะไรเงี้ยก็สามารถพูดคุยกันได้แบบเฮฮาปาร์ตี้กันเลย ก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับ เกมนี้ Soviet Kitchen เพิ่มเติมอีกนิดนะครับตัวเกมนี้ถ้าเกิดคิดว่าเล่นไปแล้วจะเบื่อ มันยังมีอะไรให้ปลดล็อกอีกเยอะเลย มันจะมี achievement ที่เปิดดูในแอปอะครับ มันจะมี achievement เยอะแยะเลยว่าอ่ะ ต้องได้ คะแนนขั้นต่ำพอดีกับที่ กำหนดหรือว่าต้องใช้ อาหาร2ชนิดที่สามารถกินได้ หรือว่าต้องใช้อาหารที่ อะไรอ่ะ ไม่ใช่มังสวิรัติอันเนี้ยมันจะมี achievement เยอะแยะเลยครับ ให้ปลดล็อก ส่วนตัวการ์ดไอ้ตัวกล่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าใส่ซองแล้ว มันจะใส่กล่องไม่ได้เนาะ วิธีก็คือถอดไอ้เนี่ยออกมันก็จะใส่ได้ แต่บางคนอาจจะเฮ้ยถอดไปแล้ว ไม่รู้จะเอาไอ้เนี่ยไปเก็บไหน ก็แนะนำว่าให้พลิกมันนะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอาการ์ดใส่เข้าไป การ์ดใส่ซองแล้วก็ใส่เข้าไป ก็ปิดมันก็จะใส่กล่องได้ เท่านี้ขอบคุณครับ